วันนี้นะครับหลายคนได้ดูนะครับกรรมกรข่าวคุยนอกจอของพี่สรยุทธ์เนาะซึ่งตอนช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะมีเกี่ยวกับ Land Bridge เป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อมูลเนาะว่าความคุ้มค่าในการจะทำ Land Bridge เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเนาะเขาก็ออกมาให้ข้อมูล ช่วงที่2เนี่ยพอดีว่าทางพรรคก้าวไกล เขามาสวัสดีปีใหม่นะเขาก็มาเยี่ยมสื่อเนี่ยไปหลายๆที่นะครับแล้วก็มาหาทางพี่ยุทธเนาะก็มีร้องเพลงอะไรกันแต่ว่าคีย์ประเด็นหลักๆที่มีการพูดคุยกันนั่นก็คือ1รอลุ้นนะครับว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยหลังจากการคำวินิจฉัยนะครับของศาลเนี่ยทางคุณทิมพิธาจะกลับเข้าไปอยู่ในสภาได้หรือเปล่านะครับในกรณีของปมการถือหุ้น ITV นะซึ่งทางคุณพิธาเองเขาก็บอกออกมาแล้วว่าพึงพอใจนะครับแล้วก็ให้ข้อมูลไปอย่างที่ควรจะเป็นนะครับ2นะครับการกลับมาของคุณพิธาเนี่ย แน่นอนว่าการันตีการเลือกตั้งถ้ามีครั้งต่อไปคุณพิธาจะเป็นแคนดิเดต นายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลเช่นเดิม 3. หากคุณพิธาเนี่ยกลับมาไร้มลทินเรียบร้อยนะกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้เหมือนเดิมก็จะมีการประชุมนะครับของสมาชิกพรรคนี่แหละแล้วก็ จะโหวตนะครับเอาคุณพิธากลับมาเป็นหัวหน้าพรรคเป็น spearhead ของพรรคก้าวไกลเหมือนเดิมอ่ะอันนี้ก็มีความคืบหน้าของทางคุณพิธาเนาะหลังจากที่ไปออกสื่อเนาะไปเจอกับพี่ยุทธนะที่รายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอครับ